ออกจากทีมลุงให้ได้นะครับ ทีมของทนายเนี่ยให้ออกไป แล้วมันก็จะส่งนะครับ แล้วมันก็จะส่งทีมทนายของมันเนี่ยไปให้กับอีนางดากดำเนี่ยนะครับ อีนางดากดำเนี่ยมันก็บอกว่ามันก็จะมาช่วยลุงพลไง ถ้าลุงมงคลไม่มาพูดซะก่อนนี่นะ นะครับ มันก็จะมาช่วยลุงพล ลุงนะครับ หนูได้ทนายมาแล้วนะครับ หนูเนี่ยใหญ่กว่านายก สร้างความเชื่อถือให้กับตัวเองไงนะครับ ก็เอาเงินของ FC ที่บริจาคไปให้นั่นแหละครับ มาสร้างฐานะตัวเองนะครับ มองดูแล้วว่าให้เหมือนคนรวยนะครับ <coughs> นะครับ เอาจัดทนายให้ลุงแล้ว เห็นไหม แล้วไอ้ทนายพวกนี้มันก็เป็นอยู่ในกลุ่มของไอ้หัวหลอดไฟอะนะครับ พอมันขึ้นศาลมันก็ โอ้โห นะครับ เราอย่าไปพูดเลย พวกนี้มันใช้แผนมานะครับ แค่อ้าปากลุงมงคลก็เห็นลิ้นไก่แล้วนะครับ ทนายมันก็เรียกว่าส่งไม้ให้กันน่ะ ในชั้นศาลลุงพลจะไปเหลืออะไรล่ะครับ นะครับ พวกมันได้ทั้งขึ้นทั้งล่องหมดนะครับ ตรงนี้ไงลุงพลจะไม่มีฝาบ้านนะ ก็เพราะอีนางดากดำนี่แหละนะครับ ลุงพลไอ้นั่นมันจะเอาให้ได้ จะไม่มีฝาบ้าน ไม่มีฝาบ้าน ก็มันส่งอิน มันคุยกับตกลงกับอีนางดากดำได้แล้วนะครับ นะครับ ไอ้มุดฮีเนี่ยนะครับ ไหนเป็นโฆษกของฝั่งเขาไงนะครับ ด่าเก่งไงนะครับนะ FC ชอบอกชอบใจนะครับ นะครับ เห็นไหมล่ะ ไม่เชื่อคอยดูสินะครับ ความพยายามของมันนะ ครั้งที่แล้วบอกว่าจะกำจัดทนายตั้ม ลุงมงคลมาเฉลียวใจทันทีเลย ไอ้พวกนี้มาแผนเหนือเมฆ ถ้ารู้ไม่ทันมันจบเลยนะครับ นะครับ นะ ถ้ารู้ไม่ทันมันจบเลย ก็มีใครๆ บอกว่าลุงมงคลไม่ได้รักลุงพลเลย เห็นไหมล่ะ นะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวจะรู้สึกในวันข้างหน้านี่ ไม่เชื่อคอยดู ถ้าทนายตั้ม ลุงมงคลบอกแล้วนะครับ ทนายตั้มไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะครับ มันพยายามจะทำไปเรื่อยนะ เห็นไหมล่ะ นะครับ เอาทนายไม่ได้ เอาลูกเอาเมียมาเล่นนะครับ เอาพ่อเอาแม่เข้ามาเล่น เดี๋ยวเขาก็ไปนะครับ นะครับ เห็นไหมล่ะ ถ้าเงินมาอยู่ต่อหน้ามันเนี่ย มันลืมหมดนะครับ มันมากล่อมใครๆ ก็เชื่อมันน่ะนะครับ มวยมันลุงมงคลน่ะ มันรู้ว่าใครดีนะครับนะ เห็นไหมล่ะ นะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จ ถ้าทนายตั้มออกไปนะครับ อีนางผู้มีพระคุณเนี่ย นางว่าที่ใหญ่กว่านายกเนี่ยนะ ใหญ่โตเนี่ยนะ ใหญ่โตมโหฬารเนี่ย จะพูดเรื่องไอ้พวกนี้เป็นความลับ ความลับกันนี่นะ มันก็จะส่งทนายนะครับ แล้วไอ้หัวหลอดไฟก็จะส่งทนายมาในสายของอีดากดำเนี่ยนะ อีดากดำนั่นก็ส่งนะครับ นัดกินข้าวกับลุงกับป้า นี่ทนายคนใหม่ นี่เห็นไหมล่ะ คนนี้ดีกว่า เห็นไหม รับทนายคนนี้ไป ที่จริงไอ้ทนายคนเนี้ย มันก็อยู่กลุ่มของไอ้ทนายตั้มนะครับ ยังไงเนี่ยกะ ไอ้หัวหลอดไฟมันไม่ยอมแพ้ทนายตั้มแน่ มันพยายามทำทุกวิถีทางนะครับ พยายามทำทุกวิถีทาง ถ้าขึ้นไปเนี่ย ทนายเขาอยู่ในกลุ่มกันน่ะนะครับ แค่มองตากันเขาก็รู้แล้วนะครับ แค่มองตากันเขาก็รู้แล้วนะครับ นะครับ เวลาไปถามอะไรฝั่งโน้นน่ะ มันก็ไปถามที่ไม่สำคัญ ไม่สำคัญน่ะนะครับ แล้วมันก็จะเอาความลับต่างๆ ในตัวของลุงเนี่ย ที่ลุงให้สัมภาษณ์มันไปเนี่ย คนเราต้องพูดความจริงให้กับทนายฟังนะครับ พูดความจริงให้กับทนายฟังนะ แล้วมันเอาความจริงของทนายตัวนี้แหละ มันก็ไปบอกฝั่งมันหมดนะครับ เห็นไหมล่ะ ทนายฝั่งมัน มันก็รู้กันหมดแล้ว ความเบื้องลึกอะของจำเลยอะนะครับ เห็นไหมล่ะ ความลับในตัวที่ไม่เคยบอกให้ใครเนี่ย ก็ต้องเอาไปบอกทนายนะครับ เห็นไหมล่ะ นี่แหละครับ นะ FC ที่บอกว่าไอ้พวกนั้นดี เป็นหลงติดกับไอ้พวกนั้นนะ หูเบานะครับ เอาไปเอามาจะกลับมา FC พวกนี้ก็จะกลับทำลายลุงพลเองนะครับ ไม่เชื่อคอยดูนะ ไม่เชื่อคอยดูนะครับ นี่แหละนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับนะ นะครับ มันร้อนปี๊ดแล้วนะครับ ลืมดูไปเลยนะครับนะ ว้ายนะครับนะ 2 ชั่วโมงกว่าเครื่องร้อนแล้วนะครับ กระพริบสถี่ยิบเลยนะครับนะ นะครับ ไม่แน่เดี๋ยวขึ้นมาคุยกันรอบดึกก็ได้ ถ้านอนไม่หลับ ถ้าป้าไม่ให้เข้านอนด้วยนะครับ เนาะว่า สวัสดีครับ